จับมือพี่จับมือพี่
ไหลไหลไหล มา
ตกปัญหา อินต้องมาฝั่งนี้เพราะว่า นี่ นาวินพี่เจอทางลงแล้วนี่ไง
เออ ก็รู้
เหยียบเหยียบดิเหยียบดิ เอาพี่ปูมานั่งอะไรตรง
พี่ภูมันไม่มาด้วย พี่ภูน่ะ มันไม่มาด้วย
ไหน ร้านมันจะเป็นโซ่มาจากแต่ขาลูกแบบ
ไหน
นี่ไง นี่ นี่ไง
ปู
ไหนได้ไหมยาย ว้ายมันหนีบมือยาย <laughs> เจ็บไหม เจ็บไหมยาย ใครจะเหลือนี่ เฮ้ย
จิ้งเหลนไอ้จิ้งหรีดมันก็ แม่อันนี้คิดว่าวินยกไหวไหม
ฮะ
วินยกไหว
ยกไหวไหม ยกดูสิ มันหนักเด
ไม่ไหวมันติดกำแพง
โอ้มันติดกำแพง ก็มัน เหรอ
ลองปาไปดูไหมดูตรงนี้ปูนะ
ปาไปตรงไหน
ไหนวะ
หาลูกกระปูให้ยายเนี่ย หาลูกกระปูให้ยาย ดูดิ ดูรูกระปูดิ มันมีไหม
คล้ายรูไอ้จิ้งหรีดมากเลย
อันนี้วินยกไปไหมเนี่ย
ฮะ
จิ้งหรีดเต็มโรงเรียน
โอ้แม่ แม่ ดูดิ
นะส่งให้
อันนี้ไม่ช่วยยายหรือมาเล่นเนี่ย ฮะ
เดี๋ยว
โอ้โห สูงเข้าใจ
ฮะมันมีกี่ตัวใหญ่ มันมีรูกี่รูดิ
ใครอ่ะ
อ้าวเหรอ
แน่นอนพี่
อันนี้ก็รูมันบอก เนี่ยยาย
ดูมันกันเลย ที่จะเลี้ยงเช่น แม่ดูนี่ แม่
โอ้เยอะ
ได้อีกแล้ว
แม่ดูนี่ แม่
นั่นไงรูมัน
แม่ แม่
ยายก็ขยันมาขุดมากเลย
แม่วินยกได้ แม่ ดูนี่
ปูนาคาเก
แม่ดูนี่นะ
เซไปก็เซมา
ยกไหว
แม่ดูนี่
มีรูตั้งหลายรูเลย
โอ้โหวินยกไหวมั้ยเนี่ย
โห
ยกไหว
โอ้โห ยกไหวเฉย
มาช่วยพอหารูปูกันอันนี้ก็รูปูอันนั้นก็รูปูอันนั้นก็รูปูเต็มเลย
ไหนมีรูเดียวเอง ป้าเห็นรูเดียวนี่ รูนี้นี่
ดูตรงนั้นด้วยครับอ่ะ
ไหน
นี่ดูตรงนี้
มีด้วยเหรอ
มันเหมือนรูมากเลย
เออ
ตรงนี้ อ้าว
ทีมงานยายนะคะนั่น นั่งเรียงกันขุดปู
นี่ก็นี่เขียน
อันนี้ขุดดินละ
ขุดปูนา
เฮ้ย ปลาเดี๋ยวคุณใช้เฮ้ยแม่ไปเจอรู
เฮ้ย โอ้รู้อย่าเอามือไปล้วง
เจอรูอ่ะ
เฮ้ย
ไปเจอรู
อย่าเอามือไปล้วงแล้วก็เจอสัตว์ประหลาด ว้ายเองนี่ ไม่เอาไม่เอาอย่าเอามือไปล้วงลูก ชี้บอกยายพอเดี๋ยวยายโอ้ดูเขาขุดเรียงกันไปเลย <laughs> อ๋อ รูปู รูปู เขาขุดเรียงกันไปจ้ะ
แม่ไปเจอรูปูอ่ะ
รูเยอะมาก
แม่ไปเจอรูปู
<laughs> มีแต่รูปู โอ้ดูขุดเรียงกันไป
นี่ดูปูตรงนี้
ยายเอาไม่ได้ก็ปู
แม่ ไปเจอรู
ครับ เดี๋ยวให้ยายบอกให้ยายขุด บอกให้ยายขุด
เอาไม่ได้ก็ปูน่ะดู
รูปู
มันลึก
เอ้า นี่ของยาย โอ้
ของยายก็ได้แต่มันเอาไม่ได้ก็ปูน่ะดูแบบ
รูมันลึกเหรอ
มันลึกแหละ แล้วก็ไอตัวมันก็เห็นแล้วมันไม่อยากขึ้นมา
มันเคยจะขึ้นมานี่ ล้วงเอาใหญ่
โอ้ล่วงไม่ได้ ตะเลิด ยายก็ค่อยเก็บ
โหปวดรูปู รูปู
ออกมามันก็มาเอง
เอาไม่รู้แล้ว
ไปไหนไปไหน
อยากกินมากแล้วครับทีนี้
มาดูยายแมง
ไม่ได้ถือมายายไม่ได้ถือมาด้วยวะ จะกลับยังนี่
แม่ครับ
ขุดไปทั้งวัน นี่ครับรู อีกหลายรูมากครับ ติดตามคันนา
ยายแมงมุม
วายอย่าไปจับมันนะเอาไม่เอานะเดี๋ยวมันกัดเอา
มันมีแมงมุมอยู่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เขาก็ขุดเรียงกันไปนะคะนี่ อะไรนะ โอ้ไม่ไป เอามามันไม่มีปลาหรอกตรงเนี้ย
เป็นไงบางแกก็เลย
แก็บเว้ย แก็บกบ โอ้ได้ตัวใหญ่แท้
นี่แตรเนี่ยตัวใหญ่เลยเนี่ยปะไหน ตัว
อ่า
หักขาไม่ได้นะหักขา หักอาจือ
จับได้ไหมอ่ะ
แม่ครับไปดูนี่ต้นไม้
วันไหนอ่ะ
อีเวทนะ
บ้านไงน่ะ
ไอ้นี่นะมันนะ
อ๋อโตเฮ้ย
เนี่ยเจ้าจี้เนี่ยไอ้นุ่นไอ้น้อ
น่ะ ดู
นายจึง
อืม
เจ้าจี้น้อ
แม่ครับพี่
นู่น
ต้นไม้ขยับได้
ยาย เหรอ
ใช่
นู่นยายจับกบได้ตัวใหญ่มาก
ไหน
นู่น นู่นยายอยู่ทางนู้น จับกบตรงนี้เลยได้ตัวใหญ่ๆเลย
นี่นาวิน
ตัวเบ้อเริ่มเลย
แม่ครับมาดูนี่ครับ
มันเป็นใบเห็ดดาวินเขาก็เลยอันนี้
ครับไหนครับ
ดูนี่ นี่มันขยับ
ขยับ
นี่
มันคือต้นอะไรนะเขาเรียกต้นอะไรนะแม่ลืมชื่อมัน
นี่ นี่ อันนี้นี่นี่ เห็นไหมแม่
ครับ
มันขยับเองอ่ะ
มันขยับเอง
ดูผีเสื้อบินเต็มเลยเมื่อกี้พี่เห็นอ้าวผีเสื้อหาย
เอาไว้เพื่อน
อันนี้มาช่วยยายหรือว่ามาเล่นเนี่ย
แม่ครับพี่เจอบ่อน้ำอ่ะนี่ผีเสื้อ
ฮะ
แม่ครับ
ครับ
เนี่ยมันน้อยกว่าตรงนู้นหรือเปล่าเนี่ย
อะไร
มันน้อยกว่าตรงนู้น
อุ้ยนาวินดูผีเสื้อ
อะไรน้อยกว่าตรงนู้น
นาวินผีเสื้อ
น้ำอ่ะ
ใช่ตรงนู้นน่ะน้ำเยอะตรงนี้น้ำน้อย
นี่นาวินดูผีเสื้อนั่นน่ะ
ลงไปเล่นไม่ได้นะ
อ้าวนี่ไงผีเสื้อมันบินบินอยู่อะเห็นไหมมันบินอยู่อะ
เดี๋ยววิ่งหาเฮ้ยเจออีกต้น
นี่ไปนี่ก็มี ที่เด็ดดอกมันมาได้ด้วย
ดูยายขุดกระปูต่อนะคะ ยายทีมงานยาย พากันขุดกระปู ฮะ ก็ได้หนอ